ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ labhoon Podcast นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับจารย์แมนเนาะนะครับอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จารย์แมนสวัสดีครับนะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ซึ่งพิเศษหน่อยนะครับ ซึ่งผมปกติก็จะเป็นคน เอ่ออยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็พูดคนเดียวเนาะนะครับ วันนี้ก็เลยดึงอาจารย์แมนเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีอนาคตนะครับ ซึ่งอาจารย์แมนก็เป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
โอเค เอ่อ ผมเนี่ยได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือชื่อเนี่ยค่อนข้างแปลกนะฮะ ชื่อ Homo Deus โอ้โหชื่อแปลกมากนะ
อืม อืม
คือตอนแรกผมได้ยินเนี่ย ผมนึกว่าเป็นหนังสือกรีกโบราณเว้ยนะครับ นึกว่าเป็นแบบเชิงประวัติศาสตร์นะครับ
อ๋อ ครับ
แต่จริงๆแล้วมันคนละเรื่องเลยนะครับ มันคนละเรื่องเลยนะครับ เอ่อ ผู้แต่งเนี่ย เอาผู้แต่งก่อนนะครับ เอ่อเคารพเขานิดนึงนะครับ
อืม
คุณยู ยูวักนะครับ โนอา เฮรารีนะครับ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์นะครับ
ครับ
อยู่ที่ เอ่อ มหาลัยฮิบรูประเทศอิสราเอลนะครับ แกเชี่ยวชาญในเรื่องของประวัติศาสตร์โลกมากนะครับ
อ่า ครับ
หนังสือเล่มนี้นะฮะ คือชื่อเนี่ย เอ่อ เหมือนกรีกโบราณนะครับ ที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่พอเข้าไปอ่านเนื้อหานะครับ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า เขาชี้ให้เราเห็นว่า อนาคตมนุษย์อันใกล้เนี่ยนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะเจออะไรบ้าง
ครับ
เพื่อให้เราเนี่ยได้ปรับตัวได้ทันอาจารย์แมนนะครับ
อื
อ่าแล้ว
ม
เอ่อ ไอสิ่งที่พอ พอคุณระหว่างคุณอ่านเนี่ย คุณจะแบบ มันเหมือนหนังไซไฟอาจารย์แมน
อืม
อ่า แต่หนังไซไฟเนี่ย คือมันอาจจะไม่พูดถึงที่มาที่ไป เอ่อ ว่า เอ้ย ทำไมเทคโนโลยีนี้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่หนังสือเล่มนี้ เป็นการบอกถึงที่มาที่ไปของมันนะครับ และเป็นการตอกย้ำว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคต
อืม
อืม ซึ่งเหมาะมากนะครับกับคนที่แบบ เฮ้ย เอ่อ คนที่เป็นคน เอ่อ อยากจะมี vision ทาง เอ่อเรื่องการทำธุรกิจก็ตามนะครับ
อืม
หรือการหา product ใหม่ๆที่คุณอยากจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ย ผมว่าเล่มนี้เหมาะนะครับ เพราะมันเป็นการมองไปยังอนาคต
อืม
ที่จะเกิดขึ้นเลยนะครับ คุณสามารถ
ครับ
ทำ product ขึ้นมา service ผู้คนอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
อย่าง เอ่อ คุณ เอ่อ ท่านบารักโอบามาที่ เอ่อ เป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐก็ชอบนะครับ คุณมาร์ค
ครับ
ซักเคอร์เบิร์กนะครับ นี่ก็เป็น เอ่อ ผู้ก่อตั้ง Facebook นะครับ
อืม
อ่า คุณบิลเกตนะครับ ผู้ก่อตั้ง Microsoft เนี่ย คนเหล่านี้นะครับ เขาอ่านกันนะฮะ เขาอ่านเล่มนี้กันนะครับ
ใช่
แล้วก็บอกชอบมากด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันน่าสนใจด้วยว่า
อืม อืม
พออาจารย์รักพูดถึงว่าคนดังชอบเพราะอะไรเราต้องสังเกตนะว่า
อืม
ธุรกิจของคนดังในยุคนี้หรือในยุคก่อนๆ
อืม
คือคุณจะขึ้นมาเป็นระดับต้นๆของโลกได้
อืม
คุณต้องมี vision
อืม
เขาถึงชอบอ่านหนังสือและหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ ฉายภาพ vision ในอนาคตที่น่าจะเป็น
ใช่
ให้กับพวกเราเห็น
ถูกต้องครับ
อ่าเราก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้อาจารย์ลักษณ์เกริ่นแล้วว่าอาจารย์ด็อกเตอร์คนที่เขียนเนี่ย
ครับ
เขาเป็นชาวยิว
อืม
ต้องบอกว่าชาวยิวเขาเก่งเรื่องพวกนี้
ครับ
อ่านะครับก็น่าสนใจมากๆเลยครับ
อืม น่าสนใจมาก อ่ะ โอเค วันนี้เราก็เราจะหยิบยกประมาณสัก สามสี่ หัวข้อมาคุยกันละกันเนาะนะครับ เพื่อ
อืมอืม
เอ่อ เป็นการสรุปแบบสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ
ครับ
โอเคเอาเราไปคุยหัวข้อแรกเลยนะครับ
ครับ
หัวข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ อย่างเรื่อง เอ่อ ที่เขาพูดถึง เอ ไอ เนี่ยที่จะมา เอ่อ ทดแทนคนน่ะเนาะนะครับ
ครับ
เอ่อ อนาคตเนี่ยมันทดแทนได้แน่ๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราปัจจุบันเองเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ AlphaGo ที่สามารถชนะเซียนระดับโลกได้อย่างเงี้ย เห็นไหม
อืม
มันเก่งมากนะครับ ทำไมมันถึงเก่ง เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการเข้าถึง Data และการวิเคราะห์สังเคราะห์ Data นั่นเองนะครับ เอไอ
ใช่
สามารถวิเคราะห์ Data ได้มากกว่าเรา มากกว่ามนุษย์หลายเท่า และเร็วกว่ามนุษย์หลายเท่านะครับ มนุษย์เนี่ยต้องใช้เวลานะครับค่อนข้างนานในการสังเคราะห์
ใช่
เอ่อ หรือรวบรวม Data ก็ตามนะครับ เนี่ยมันเลยทำให้กลายเป็นว่า เอ ไอ จะมีบทบาทกับการตัดสินใจของมนุษย์ในอนาคตมากๆเลยทีเดียว
อืม
อย่างปัจจุบันเนี้ยเราจะเห็นอะไรครับอาจารย์แมน เราขับรถเราใช้ Google Map ในการตัดสินใจ ถูกไหม
ใช่
ทุกวันนี้ผมว่าหา หาคนน้อยแล้วนะ เอ่อ อย่างเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยคือคุณขับรถเนี่ยคุณเปิด Google Map แน่นอน
โอ้ไม่ต้องเด็กรุ่นใหม่เลยตัวผมเองดันละ
ครับ
ถ้าเข้าเมืองเนี่ย
อืม
ไม่มีไม่ได้เลยนะ
อืมใช่
ผมหลง
ถูก
อืมไม่ได้พูดเล่นคือไม่ได้จริงๆต้องมี Google Map
ใช่ใช่
ครับ
ครับ แล้วคุณลองคิดดูครับว่า เออ แล้วการที่ว่าอนาคตเนี่ย Data เขาบอกเลยนะครับว่า Data ใครถือ Data นั่นคุณอาจจะเป็น คืออะไร เขาเรียกว่า คุณถือ คุณถือเครื่องมืออะไรบางอย่างที่มันจะทำประโยชน์ให้กับคุณมากๆอ่ะ เหมือน เหมือนเหมือนตอนนี้คุณเป็นเจ้าของ
ใช่
Facebook อ่ะ เออ อะไรเงี้ย ถูกไหม
ใช่คือผมมองอย่างนี้เลยนะคือเมื่อก่อนอะ
อืม
Data มันมันน้อย
ครับ
คือ Data เมื่อก่อนอะพอพอพอการต้องบอกว่ายุค
เมื่อก่อน ต้องพูดอย่างนี้อาจารย์แมน เอ่อ Data เมื่อก่อนอ่ะเยอะ
อ่า
แต่มันไม่ได้ถูกจัดอย่างเป็นระเบียบ
คือมันไม่มีการจัดเก็บ
อ่าและไม่ได้รวบรวมใช่ใช่ใช่
คือต้องบอกว่าเอ่อพอมันหมายผมหมายถึงว่ามันน้อยเนี่ยในความหมายผมคือมันออกสู่สาธารณชนน้อยกว่าปัจจุบันเยอะ
อืม ครับ
หรือข้อมูลที่ประชาชนใช้เนี่ยมันเข้าถึงการจัดเก็บน้อยกว่าที่ปัจจุบันเยอะ
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในอดีตอะข้อมูลมันเลยดูน่าสนใจไปหมด
ครับ
แต่ปัจจุบันนะครับกลายเป็นว่าข้อมูลมันเยอะไปหมด
อืม
แต่คนที่มีข้อมูลสำคัญสำคัญที่เป็นคีย์หลักๆในแต่ละเรื่อง
อืม
มันจะกลายเป็นเหมือนอาวุธหรืออะไรเครื่องมือที่ทำให้คุณแบบสามารถขุดความมั่งคั่งได้เว้ยอาจารย์
เออ ใช่ใช่เห็นด้วยฮะเห็นด้วย
อืม
อย่างเอ่อตัวอย่างง่ายๆเลยนะ อย่าง
Facebook
กองทุนอะกองทุน
อ่า
กองทุนของคุณเร
อืม
ดาริโอเนี่ยที่เป็นกองทุนระดับโลกเนี่ย
อ่า
Bridgewater เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เขาเขาทำอะไรฮะเขาเอา Data ข้อมูลเอ่อสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์มาเลยนะ
อืม
แล้วก็ไป run บนสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจระดับกลางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเขา run หมดเลยแล้วทำให้กองทุนเนี่ยเขาได้
อืม
knowledge นะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณลงทุนในสภาวะที่เศรษฐกิจแบบเนี้ยคุณจะลงทุนอะไร
อืม
อ่าเขาถึง beat ตลาดได้เขาถึงชนะตลาดได้ไงครับเนี่ยครับคือตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดมากๆนะครับแล้วคุณคิดดูดิเอ่อผมเคยได้ยินนะอาจารย์แมนนะครับเอ่อมีกองทุนบางกองเนี่ยยอมที่จะซื้อ
คือ ใช่
Data จากดาวเทียมนะฮะที่ส่อง commodity อย่างแบบพืชไร่อะไรเงี้ยนะครับเอ่อฝ้ายนะครับหรืออ้อยอะไรเงี้ยครับเพื่อดูผลผลิตเพื่อเอามาวิเคราะห์ราคาแนวโน้มของราคาพืชนั้นๆโอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับการเข้าถึงข้อมูลมันจะคือข้อมูลต่อไปอ่ะผมว่ามันจะแพงขึ้นเรื่อย
อืม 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 คือเหมือนซื้อข้อมูลสภาพอากาศอย่างนี้ป่ะ
ๆใช่ถูกสภาพอากาศแล้วก็เดี๋ยวนี้ดาวเทียมอะอาจารย์แมนมันสามารถดูพื้นผิวอ่าประเทศได้ไง แล้วเป็นแบบแบบผมไม่จำผมผมไม่มั่นใจนะเรื่องนี้ผมไม่ไม่มีความรู้นะครับผมไม่มั่นใจว่ามัน
อืม อืม
real time อะไรขนาดไหนไหมนะครับแต่คงไม่ไม่ได้แบบโอ้โหหนึ่งเดือนจะเปลี่ยนทีคงไม่ใช่นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมเคยได้ยินว่าอย่าง
อืม
NASA เองเนี่ยเขาก็มีดาวเทียมนะครับคอยสำรวจไอ้ธารน้ำแข็งที่อยู่บนขั้วโลกขั้วโลกอะครับว่ามันละลายไม่ละลายพวกเนี้ยใช้เทคโนโลยีเดียวกัน
ครับ ใช่
เออนะครับนะผมว่าต่อไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยคือ
ใช่
Data เนี่ยมันจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แพงขึ้นเรื่อยๆในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกจนกระทั่งว่าอนาคต Data เนี่ยอาจจะแพงกว่าที่ดินอาจจะ
ใช่ผมเห็นด้วยเลย
ครับครับ
โดยเฉพาะแบบเอาแค่แบบอ่ะยกตัวอย่างอย่างการลงทุนอย่าง labhoon เงี้ย
อืมครับ
พอเราเก็บ Data มานานๆเข้าอ่ะ
อืมอืม
เราเราพบอะไรหลายๆอย่างที่ว่าเอ้ยหุ้นนำตลาดมันมันจะแสดงสภาวะอะไรก่อน
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนะตอนเราอ่านตามตำราเนี่ยที่เราเอามาประยุกต์เนี่ย
ครับ ครับ
เราไม่เราไม่รู้ว่านำตลาดมันต้องถ้าตามตำรามันเหมือนจะหาได้หาได้ง่ายเว้ยกันละ
อืม
แต่ถึงเวลาเข้าจริงๆมันไม่ได้หาง่ายอย่างที่ตำราเขียน
ครับ
แต่การที่เราใช้ Data กับเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอ่ะ
อืม
มันทำให้เราเห็นได้เร็วขึ้นแล้วชัดขึ้น
อืม อืม
เรารู้ว่า key Data ตัวไหนมันเป็น key เนี่ยมันคือเหมือนที่อาจารย์รักษณ์บอกว่าเฮ้ยนี่ขนาดเราเลือกการลงทุนนะ
อืม
แล้วถ้าองค์กรขนาดใหญ่อย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบเอ่อการค้าอย่างเงี้ยสงครามการค้า
ครับ
การทหารอย่างเงี้ยอาจารย์รักคิดดูดิ
อืมอืม อืม
ข้อมูลข่าวกรองมันสำคัญขนาดไหนอ่ะ
อืม ใช่
แต่ถ้าคุณได้ข้อมูลคีย์ในมืออ่ะคุณรู้ก่อนเนี่ย
อืม ครับ
มันบ่งบอกถึงความเป็นความตายเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
แสดงว่าข้อมูลเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าแบบที่ดินเหมือนดาราบอกเลยจริงๆอืมครับ
ใช่ ใช่ ถูกครับ อ่ะ แล้วเรื่อง Data ตรงเนี้ยนะครับ ผมขอโยงไปข้อที่สองที่เราจะคุยกันนะ นั่นนั่นก็คือเขามองว่า
อืม
เอ่อ ตัวสมองของมนุษย์เนี่ยนะครับ สามารถอ่านค่าได้เป็นอัลกอริทึมได้ โอ้โห
อืม
คือเรื่องนี้แบบโหอึ้งเลยนะ โอเค คือเราเคยเห็นแล้วอะครับ คืออย่าง Neuralink ของโครงการของ Elon Musk อะครับ ที่
ครับ
เอาสามารถ เราเอาสามารถเอาเป็นแบบ เขาเรียกเป็น
เอาชิปเชื่อมกับเซลล์สมอง
ชิปเชื่อมอ่า เสียบกับเซลล์สมองเพื่อ เอ่อ โหลดอัพข้อมูล เอ่อ โหลด skill เข้าไปเหมือน เหมือนหนัง Matrix อะ คุณเข้าใจปะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
มัน มันมันขนาดนั้นเลยนะ นะครับแล้วคุณคิดดูนะ
อืม
ถ้ามันทำได้ขนาดนั้นนะครับ คือเราต้องบอกว่าในสมองเราอะ มันจะมีปฏิกิริยาเคมีใช่ไหม
อืม
ปฏิกิริยาไฟฟ้า พวกเนี้ย ถ้าเราอ่านค่าได้ออกมาแล้วมันบอกได้อะครับว่า เฮ้ย เรากำลังคิดอะไรอยู่ โห มันจะเกิด
อืม
มันจะเกิด เอ่อ ธุรกิจออกมาอีกมหาศาลเลยนะ อ่ะ ผมยกตัวอย่าง
ผมว่า
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะ
เออเออ
อย่างเช่น
ครับ
เอ่อ พอเรา พอเรารู้สึกโกรธ ปฏิกิริยาเคมีมันจะ มันจะในหัวสมองเราคือโกรธใช่ไหมครับ
อืมอืม
ถ้า มีอุปกรณ์บางอย่างที่สามารถ เอ่อ ส่งไปยังบ้านเรา ส่งไปยัง เอ่อ ธุร เอ่อ เป็นเหมือน เป็นเหมือนเพลงอะนะครับ อ่าเพลงในบ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันสามารถปรับเพลงให้ทำให้คุณเนี่ยสงบลงได้ อ่า
อืม
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เหมือนเขาเข้าใจอารมณ์คุณ
อ่า เหมือนเขาเข้าใจอารมณ์คุณ
แล้วก็สามารถควบคุมได้ในสภาพแวดล้อม
ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วคุณคิดดูถ้าสมมติ
อืม
เอ้ย บริษัทที่เขาผลิตแบบพวก เอ่อ Bose อะไรเงี้ย ที่แบบ เอ่อ แบบเป็นเครื่องเสียงแพงๆอะไรเงี้ยเฮ้ย
อืมอืม
ถ้าเขาทำตรงเนี้ย คือมันเกิด เกิดธุรกิจใหม่ขึ้นมาเลยนะ ถูกไหมครับ
อืม
อ่าหรือ
คือ
หรือตอนเนี้ยเราเอาง่ายๆนะ อย่าง เอ่อ Face ไอ ดี อย่างเงี้ย อ่า ทุกวันนี้ ทุกวันนี้คอมพิวเตอร์จับหน้าคุณได้แล้วถูกไหม
อืม
แล้วมันสามารถรับรู้ได้ครับว่าตอนนี้เรามีอารมณ์โกรธจากหน้าเราได้ หรือมีอารมณ์ดีใจจากหน้าเราได้
ใช่ จากหน้าจากลูกตาจากการหายใจมันรู้หมดอ่ะ
ถูก ถูกครับ ถ้าทำได้ขนาดนั้นนะครับ มันผมว่าไม่ยากเลยที่จะทำให้แบบ เฮ้ย เอ่อ มือถือเรารู้แล้วว่า เฮ้ย เราอารมณ์ อารมณ์ดีอยู่ เราอารมณ์แย่อยู่นะครับ มันอาจจะ
อืม
ส่ง product อะไรบางอย่างมาให้คุณ ถูกไหม เอ่อ
ใช่
อย่างเช่น เอ่อ Digital Marketing เงี้ยครับ มัน สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปประมวลผลแล้วนำเสนอ Product ต่างๆ เข้ามาถึงตัวคุณได้ โอ้โห มันจะแบบเป็นอะไรที่แบบล้ำมากเลยนะ
ใช่ คิดคิดง่ายๆเลยว่าถ้าสมมติ Data ของทุกคนน่ะบนมือถือมันถูกส่งกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์กลาง
ครับ อืม
แล้วเซิร์ฟเวอร์กลางของอ่ะผมยกตัวอย่างอย่าง Facebook อ่ะ
ครับ
เขาเก็บข้อมูลคุณทั้งหมดแล้วถ้าเขาขาดข้อมูลคุณเห็นไหม
อืมอืมอืมใช่
เนี่ย Data มันมีค่ายิ่งกว่าที่ดินรู้ Facebook เนี่ยแทบไม่มีสินทรัพย์เลยแต่ว่ากำไรมหาศาลมาก
อืม
เพราะว่าทุกคนต้องการซื้อ Data ของลูกค้าไง
อืมอืม
เนี่ยผมว่ามันมันเข้าถึงเราแล้วนะไม่ใช่บอกว่าเอ้ยยูนะผมว่าปัจจุบันเนี่ยคือใช่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
คือเพราะฉะนั้นถ้าผมมี Data อนาคตอะผมสามารถเอา Data มาเซิร์ฟ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์หรือแทรกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ขายดีได้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
คือสุดยอดอะครับ
โอเค อันนี้คือเขายังพูดถึงอีก สองสาม จุดนะครับที่
อืม
สำคัญมากๆนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณทำแบบ Neuralink ได้นะครับ
อืม
ดีไม่ดีมันจะอาจอาจจะไปไกลถึงชีวิตที่เป็นอมตะหรือยืดชีวิตอายุให้คนเนี่ยหรือมนุษยชาติเนี่ยไกลออกไปได้นะครับ
ผมเลยอย่างชอบเลยตัวเนี้ย
อย่าง โอ้โห อย่างอย่างเช่นนะ คือเขายกตัวอย่าง คือคือเอ่อผู้แต่งเนี่ยคือเขาไอเดียบรรเจิดค่อนข้างมากนะครับ คือ
อืม
ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณคุณจำเป็นจะต้องเอ่ออย่าอย่าอย่าไปแบบอคติคิดมากอ่ะ คือให้ให้คิด
อย่าไปคิดมากปล่อยสบายสบาย
เออปล่อยสบายๆ พยายามคิดและจินตนาการไปนะครับ ว่ามันจะไปถึงขนาดไหนนะครับ
อืม
อันนี้เขาจินตนาการไปถึงขนาดว่าคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่วัตถุวัตถุหนึ่งแล้วสามารถโอยโอนถ่ายข้อมูล
อืม
ที่ อยู่ในหัวสมองได้
ครับ
อ่าเขาคิดถึงอย่างนั้นเลยนะ ซึ่งผมอันเนี้ยผมกำลังดูหนัง Netflix เรื่องนึงอยู่ เอารู้สึกจะชื่อว่า Outer Outer Carbon มั้งนะครับ ถ้าถ้าผมเอ่อพูดผิดผมขอโทษด้วยนะครับ
อืม
คือก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ คือมนุษย์เนี่ยสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้นะครับ แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งผมผมตลกมากเลย เอ่อมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ Face ไอ ดี ที่ที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างอะครับ คือพระเอกอะมันมีอยู่ฉากหนึ่งอาจารย์แมน
อืม
พระเอกเนี่ยเอ่อไปไปร้าน คือพูดออกอากาศไม่ได้นะครับ ไปร้านอย่างอย่างอย่างหนึ่งอยู่นะครับ ไปร้านไปร้านหนึ่งอะแล้วก็ประมาณว่ามองมองไป
อืม
product หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วรู้สึกแล้วคอมพิวเตอร์มันอ่านว่าพระเอกอะไม่ชอบ
อืม
มันเปลี่ยน product ตรงนั้นน่ะ เปลี่ยนเลยนะครับ
อืม
เปลี่ยนให้เป็นเอ่อ product ที่พระเอกชอบ เนี่ยฮะ คือสิ่งที่ออกมาจากหน้าตาหรือออกมาจากหัวสมองที่เอ่อเคเคมีมันมันมันได้แสดงออกมาได้หลั่งออกมานะครับ
อืมอืมอืม
นี่คือนี่คือยุคอนาคตเลยนะ นี่คือยุคอนาคต
อืม
อันนี้คือชีวิตอมตะ อีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าเป็นไปได้ง่ายกว่านะครับ เป็นไปได้ง่ายกว่าคืออะไรรู้ไหม
อืม
การการ service Product แบบ unique อ่าเขาพูดเรื่องนี้จารย์แมน ก็เป็นเรื่องเดียวกันกับที่ที่
อืม
Face ไอ ดี แหละนะครับ คืออย่างเช่น อย่างทุกวันนี้เราเห็นแล้วนะครับ อย่างเอ่อที่จารย์แมนบอกว่าคุณเอ่อคุณแองเจลิน่าโจลี่ถูกไหมถูกไหม
อืม
เออที่เขาบอกว่าเขาไปตรวจเรื่องของเอ่อยีนตัวหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าแล้วมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งใช่ไหมเขาก็รีบรักษาก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมัน
อืม
support เกี่ยวกับเรื่อง Data ในอนาคตที่แพงขึ้น
อ่าต้องบอกว่า
คุณจะยอมเสียไหม
อ่า อ่าก็คือผมขยายความก็คือว่า
อืม ครับ
คุณแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยเขาไปไปรักษาที่ที่ไปตรวจไปตรวจหามะเร็ง
อืม ใช่ใช่ใช่
ประเด็นก็คือว่าบริษัทที่ขายข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามีถ้ามีสารตัวนี้อยู่ในร่างกายคุณน่ะ
ครับ
มันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เฮ้ยแองเจลิน่าโจลี่เขาไปตัดเต้านมทิ้งเลย โดยที่ยังไม่เป็นมะเร็งด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าถ้า Data มันมีความเป็น unique มีความน่าเชื่อถือมากๆเนี่ย
อืม
Data นั้นน่ะคือทอง คือที่ดินนั่นเอง
ใช่ ถูกต้องครับ
เนี่ยนี่คือสะท้อนภาพให้เห็น แต่ในช่วงแรกอาจารย์รักษณ์มันเหมือนทุกอย่างบนโลกอะ
อืม
รถคันแรกอะไรที่เป็นของใหม่อะมันมักจะแพงก่อน
อืมแพง อืม ครับ
อืม เพราะค่าตรวจ สามพัน เหรียญนะ
ครับ อืม ๆ ๆ
คนธรรมดาผมว่ายาก
อืม ใช่ครับ
ครับ
อืม นะ โอเค นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็น service ที่เป็นค่อนข้าง unique นะครับ เอ่อ
อืม
มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่ Product เนี่ยออกมาแล้วนะครับของ Nestle นะครับ เครื่องชง เครื่องชงเครื่องดื่มของ Nestle นะครับ เครื่องชงเครื่องนี้นะครับ
ครับ
เอ่อ สามารถวัดว่าเราเนี่ย เฮ้ย อ้วนไปไหมนะครับ น้ำตาลเยอะไปไหมนะครับ มันจะวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็เสิร์ฟเครื่องดื่มมาให้ถึง ให้ถึงมือคุณ ใน เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะกับคุณนะครับ นี่คือแบบ service ที่จะมาในอนาคตนะ เออเขาคิดถึงขนาดนั้นเลยนะ
อืม เจ๋งอ่ะ
อืม เจ๋งมาก เจ๋งมากนะครับเนี่ย
ครับ
นะครับ โอเค อ่ะ หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของอนาคตเนี่ย มันจะมีเรื่องของ Bio Engineer อื้อหือเรื่องนี้
อืมอ๋อ ครับ ได้ได้เพลินเมื่อกี้จะพูดถึงนิดนึงแต่ละโทษ
เรื่องนี้แบบ อ่ะเอาเลยครับ เอาเลยครับ
จะบอกว่า Data มีความสำคัญอีกนิดนึงที่ผมชอบมากๆเลย
ครับ
คือจริงๆอ่ะ Data มีความสำคัญคือมันเป็นอาหารของ เอ ไอ ในอนาคต
อืม ใช่ครับ
คือ Data มนุษย์เนี่ย ทุกวันนี้มันเสิร์ฟเสิร์ฟ เอ ไอ ทุกวันอยู่แหละ เอ ไอมันฉลาดขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าถ้า
อืม
เอ ไอ มันฉลาดมากๆ แล้วมันคิดแทนคนได้สามารถ develop ได้ดีจริงๆอ่ะ
ครับ
ผมมองไปถึงยุคอวกาศเลยเว้ย
อืม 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 ใช่ครับ
คือผมมองว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านอ่ะมันต้องเจ็บตัวอยู่แล้ว แต่ว่าคือหลายคนกลัวเรื่องตกงาน ผมไม่เถียง
อืม
แต่ถ้าเราปรับตัวได้แล้วถ้าเกิด เอ ไอ มันทำให้ productivity มันเพิ่มขึ้นมากๆ
ครับ
แล้วราคาถูกลงมากๆ มนุษย์อาจจะอยู่สุขสบายเลยก็ได้นะ
ใช่ ใช่
และอีกในหนึ่งมนุษย์อาจจะมองว่ามันตัน แต่ความจริงถ้า เอ ไอ มันฉลาดเพียงพอ
อืม
ผมว่าเรื่องที่อีลอนมัสก์พูดคือการย้ายไปอยู่ต่างดาว หรือเขาเรียกว่า
อืม
การทำ economy ของ universe อะ
ได้ครับ อืม ครับ
ผมว่ามันเป็นไปได้
อืมอืมอืมมันจะขยายเค้กก้อนใหญ่ขึ้น
โหมันใหญ่แบบคราวเนี้ย
มหาศาลเลย
มนุษย์อาจจะกลายเป็นสิ่งโลกสิ่งเกินในโลกอาจจะมองว่ามนุษย์เป็นส่วนเกินบางจุดแต่จริงๆถ้ามันเกิดเกิดวันหนึ่งที่เผ่าพันธุ์เราจะย้ายไปดาวอื่นอะ
อืม ครับ
ผมว่าไม่พอเว้ย
อืม ใช่ครับ
ภาพเปลี่ยนเลยนะ
ใช่
ครับ
ครับ
ประมาณนี้โอเค
โอเค นะครับ อ่ะ จุดที่เมื่อกี้ที่ผมบอกที่ติดไว้ก็คือ Bio Engineer
อืม อืม
อนาคตนะครับ คือจะมีเผ่าพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือตามชื่อหนังสือเลย Homo Deus นะครับ คือก็อย่างนี้
อืม
คือปัจจุบันนี้เราจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าสายพันธุ์ Homo sapien ถูกไหมนะครับ
ครับ
Homo Deus คืออะไร Homo Deus คือ เอ่อ เป็น Homo sapien นี่แหละ ที่ยอมทำการตัดแต่งพันธุกรรม
อื
อ่า
ม
ลดยีนด้อยลงไปแล้วก็เสริมยีนเด่นขึ้นมานะครับ
โห
คุณจะอาจจะเห็นคนที่แบบ เอ่อ อาจจะรวยมากแล้วเขายอมตัดแต่งพันธุกรรมที่ทำให้เขาเนี่ยแกร่งดี
อืม
สามารถใน ในหนึ่งชั่วโมงทำงาน สามสี่ อย่างได้อะไรเงี้ย ซึ่งคนปกติทำไม่ได้อะไรเงี้ย
จะเริ่มกลายเป็น
คือ
X-Men ขึ้นเรื่อย
เออ ถูก <chuckles> มันจะกลายเป็นแบบ โห แบบ คือผมนั่งอ่านไปผมนึกว่าหนังไซไฟ จริงๆนะครับ
ๆเออ
แต่คือ คือมัน มันเป็นไปได้เพราะอะไรครับ เราต้องยอมรับครับว่าทุกวันนี้ เอ่อ คนเราสามารถโคลนนิ่งได้แล้ว แต่เหลือเพียงกฎหมายถูกไหม
อ่า
แล้วการตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ย เราเห็นแล้วนะครับ ไก่ <chuckles> ไก่ยังตัดแต่งพันธุกรรม แล้ว
ครับ
แล้วคนเรามันจะทำไม่ได้เหรอ มันเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้
อืม
เหลือแค่กฎแค่นั้นเองนะครับ นะ
ครับ
แล้ว เอ่อ เนี่ยฮะ คือสิ่งที่อนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ให้เราได้ตระหนักเอาไว้นะครับ
อ่า
โอเคนะ ก็อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากหนังสือนะอาจารย์แมนนะนะครับ
อ่า
เอ่อ แล้วอ่ะเดี๋ยวสรุปกันนิดนึงนะครับ สิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะนะครับ
อืม
เอาภาพรวมนะฮะ คือมันเป็นการเหมือนตอกย้ำอ่ะ คือจริงๆผมรู้อยู่แล้วนะ คือเป็นผมเป็นคนที่ เอ่อ ชอบอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ดูหนังก็ชอบหนังไซไฟจริงๆนะครับ
ครับ
เอ่อเรารับรู้อยู่แล้ว
อืม
แต่หนังสือเล่มนี้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเข้าไปว่าเป็นไปได้ชัวร์ เพราะฉะนั้นไปหา product ทำไหม สิ่งนี้มันทำให้เรามี vision อ่า ก้าวล้ำมากกว่าคนอื่นที่ไม่ได้อ่าน อ่า อันนี้คือสิ่งที่ผมได้นะครับ
อืม ครับอืมเยี่ยมเลย
อาจารย์แมนได้อะไรไหมเรื่องนี้
ก็เอ่อที่ผมได้โอ้ผมว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากๆควรหาอ่านจริงๆก็คิดเหมือนจารักคือว่าเอ่อก็ย้อนกลับไปตอนต้นรายการเลยว่าเอ่อเราจะเป็นผู้นำ
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
คุณต้อง คาดการณ์ได้ก่อนคนอื่น
ครับ
รู้ก่อนคนอื่นคือ
ครับ
รู้ก่อนก็คือหาความรู้มาก่อน
อืม
รู้ข้อมูลดีๆก่อนเขา
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วสังเคราะห์วิเคราะห์
อืม
แล้ววางแผน
อืม
ก็คือการคาดการณ์นั่นเอง
ครับ
แล้วคุณก็ลงมือทำการลงทุนก็เหมือนกันจารัก
อืม อืม
เราต้องหาข้อมูลก่อน
ครับ
แล้วเอาระบบมาช่วยเพื่อจะวิเคราะห์
อืม
พอวิเคราะห์แล้วเนี่ย ถ้าข้อมูลเราดีพอข้อมูลเรามันมีค่าพอมันเจ๋งพอมันแม่นพอ
อืม
คุณจะคาดการณ์เขาเรียกว่า win rate win loss ratio คุณจะสูงมากๆเลย
อืม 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 ๆ ครับ
แล้วการลงทุนของคุณก็จะได้เปรียบผู้อื่นเยอะ
ครับ
อ่าครับ
ครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้
อืม
คราวหน้าก็จะหยิบหนังสือดีๆมาฝากกันอีกนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ